สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมค้าจากช่องโคล่าคาร์ดนะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการ Enchant อาวุธของดัน Infinity Space นะครับ
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ก็สำหรับอาวุธที่เรา drop ได้จากดัน Infinity Space นะครับมันสามารถเอามา option ได้นะครับหรือว่า Enchant โดยเงื่อนไขก็คือเพื่อนๆจะต้องมีหินม่วงนะครับจำนวน 80 เม็ดแล้วก็เงินอีก 2M เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ Enchant กันนะครับว่ามัน Enchant กันยังไงให้เพื่อนๆมาที่หน้าดัน Infinity Space นะครับหรือว่าที่เมืองพารอสเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยมันจะมี NPC อยู่หน้าดัน 2 ตัวนะครับก็คือตัวนี้นะ กับตัวนี้นะครับโดย NPC ตัวซ้ายนะครับจะเป็น NPC ที่ใช้สุ่มอาวุธเพื่อนๆจะต้องใช้เม็ดม่วง 80 เม็ดเหมือนกันนะครับแล้วก็เงินอีก 2 ล้านเซนีในการสุ่มอาวุธแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอาวุธอยู่แล้วนะครับอย่างผมมีตัวปืนนะครับบวก 7 อยู่แล้วผมก็ไม่สุ่มอาวุธนะแต่ผมจะทำการ Enchant นะครับให้คุยกับ NPC ตัวขวามือนะครับก็คือตัวนี้นะ โดยใช้เม็ดม่วงนะครับ80 เม็ดเหมือนกันแล้วก็เงินอีก 2 ล้านเซนีโดย option นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นแบบ ATK หรือว่า MATK นะอย่างผมเล่นปืนผมก็เลือกไปเป็น ATK แล้วกันนะ นี่เลยครับ เพื่อนๆจะได้กล่อง ATK Infinity Box มานะครับซึ่งกล่องเนี้ยเพื่อนๆจะได้จาก Battle Pass ด้วยนะที่เลเวล100นะครับเมื่อเราได้กล่องมาแล้วนะครับให้เรากดไปที่กล่องเลยแล้วเลือกอาวุธนะครับที่เราต้องการจะ Enchant อันนี้เพื่อนๆต้องเลือกดีๆนะถ้าเกิดมีอาวุธหลายอันนะครับเสร็จแล้วก็กด make นี่เลยครับ Dex บวก 6 เพิ่ม Physical Damage ต่อศัตรู Neutral 10% โดย option นะครับเพื่อนๆจะได้มา 2 แถวชัวร์อยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดดวงดีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ถึง option 3 แถวนะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ปืนออฟลด delay มาเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีราคาแน่นอนนะครับเพราะว่าสายปืนนี่เขาต้องการลด delay กันจริงๆนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่พอใจ option ที่เพื่อนๆได้เนี่ยเพื่อนๆสามารถแลกอีกได้นะครับแล้วก็ทำการ enchant แบบเดิมเลยเพื่อทำการ re-op นะนี่เดี๋ยวผมจะลอง re-op นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะ re เนี่ยเพื่อนๆก็แค่แลกกล่องมาใหม่นะครับแล้วก็เอาปืนทำเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเลยนะครับก็กดไปครับปุ๊บ luck บวก 7โอ้โหธาตุ neutral มันเยอะจังอะ <laughs> ออกแต่นี้นะโอเคครับคลิปก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละสำหรับวิธีการ enchant อาวุธดัน Infinity นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ